สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
ขอมาพ่อแม่ด้วยนะครับ มาฝากตัวอยู่บ้านนี้
แล้วฝากตัวได้ยังไงอะฝากอย่างเดียวอะฝากตัวคนเดียวไม่รับหรอกก๊อฟ
เราโตๆกันแล้วรู้ดีรู้ชั่วรู้ผิดรู้ถูกพอ
เป็นเพราะมึงไอ้สายชน
อ่ะ
ไอ้ก๊อฟมันได้เพราะมึงละคะแนนน่ะ ไม่เห็นพูดอะไรเลย
ก็ให้แกพูดคนเดียวก็พอแล้ว
ฮะ
ก็ให้แกพูดคนเดียวก็พอแล้ว
มึงมาต้องขอขมาแม่มึงโยก ไอ้ก๊อฟยิ่งหนักเลยแหละ
ขอให้แม่อยู่กับลูกนานๆอยู่เป็นร่มโพร่มไทรอยู่บนเยอะๆหาเงินเยอะๆให้ลูกสบายๆได้นอนตื่นสาย
พรเนี่ยพรเนี่ยน่าจะให้มึงนะโยก
อ้าวพอ
พูดให้ดีนะก๊อฟ พูดให้ดีนะเนี่ยหยกมันพูดมาเนี่ยไม่ใช่หยกนะ
ขอมาพ่อแม่ด้วยนะครับ มาฝากตัวอยู่บ้านนี้
แล้วฝากตัวได้ยังไงอะฝากอย่างเดียวอะฝากตัวคนเดียวไม่รับหรอกก๊อฟ
ฝากใจด้วย
ฝากใจก็ไม่ได้ต้องฝาก เลี้ยงดูลูกสาวให้ดีนะ
ครับ
ก๊อฟ บอกก่อน
เลี้ยงดูลูกสาวด้วย
เลี้ยงดูลูกสาวคนนี้ให้ดีนะเห็นมันแบบนี้แบบนี้มันไม่มีอะไรแล้วนะ
อ่า
ครับ
ๆเออ
อ่า
ไม่ให้หรอกทั้งสองคน ก๊อฟ นี่เธอมาทำอะไรกันเนี่ย
ทำงานครับ
งานงานบ้านนี้เหรอ
ไม่ใช่ครับจะชนะใจแม่ได้ครับ
ชนะใจแม่แม่อะไร
แม่ยาย
ชนะแม่ยาย เงินเดือนดีๆไม่ชอบ ฮะ มีเงินเดือนดีๆไม่ชอบ จะจีบพี่สาวบ้านนี้บอกก่อนนะ งานไม่เป็นงานทุกอย่าง ไม่ผ่านสายตาแม่ยาย
เราโตๆกันแล้วรู้ดีรู้ชั่วรู้ผิดรู้ถูกพอ
เป็นเพราะมึงไอ้สายชน
อ่ะ
ไอ้ก๊อฟมันได้เพราะมึงละคะแนนน่ะ ไม่เห็นพูดอะไรเลย
ก็ให้แกพูดคนเดียวก็พอแล้ว
ฮะ
ก็ให้แกพูดคนเดียวก็พอแล้ว
มึงมาต้องขอขมาแม่มึงโยก ไอ้ก๊อฟยิ่งหนักเลยแหละ
ขอให้แม่อยู่กับลูกนานๆอยู่เป็นร่มโพร่มไทรอยู่บนเยอะๆหาเงินเยอะๆให้ลูกสบายๆได้นอนตื่นสายๆ
พรเนี่ยพรเนี่ยน่าจะให้มึงนะโยก
อ้าวพอ
พูดให้ดีนะก๊อฟ พูดให้ดีนะเนี่ยหยกมันพูดมาเนี่ยไม่ใช่หยกนะ
ขอมาพ่อแม่ด้วยนะครับมาฝากตัวอยู่บ้านนี้
แล้วฝากตัวได้ยังไงอะฝากอย่างเดียวอะฝากตัวคนเดียวไม่รับหรอกก๊อฟ
ฝากใจด้วย
ฝากใจก็ไม่ได้ต้องฝาก เลี้ยงดูลูกสาวให้ดีนะ
ครับ
ก๊อฟ บอกก่อน
เลี้ยงดูลูกสาวด้วย
เลี้ยงดูลูกสาวคนนี้ให้ดีนะเห็นมันแบบนี้แบบนี้มันไม่มีอะไรแล้วนะ
เออ
เออ
อ่า
ไม่ให้หรอกทั้งสองคน ก๊อฟ นี่เธอมาทำอะไรแล้วเนี่ย
ทำงานครับ
งานงานบ้านนี้เหรอ
ไม่ใช่ครับจะชนะใจแม่ได้ครับ
ชนะใจแม่แม่อะไร
แม่ยาย
เอาชนะแม่ยาย เงินเดือนดีๆไม่ชอบ ฮะ มีเงินเดือนดีๆไม่ชอบ จะจีบผู้สาวบ้านนี้บอกก่อนนะ งานไม่เป็นงานทุกอย่าง ไม่ผ่านสายตาแม่ยาย